รถ SUV หรูที่เน้นความสปอร์ตและการขับขี่ ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือนอกเมืองก็ตอบโจทย์ เจี๊ยบขอแนะนำคันนี้เลย BMW X1 sDrive18d เป็นรุ่น xLine ปี 2017 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามจากบอดี้ด้านหน้านะคะ ในส่วนของฝากระโปรงเขาก็จะดีไซน์ให้มีเส้นสายโค้งมนเพื่อเพิ่มความหรูหราตอบรับกับตัวรถได้เป็นอย่างดี แล้วก็ในส่วนไฟหน้าเป็นแบบ LED นะคะ มี Daytime Running Light มาให้ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ในส่วนกระจังด้านหน้าเป็นแบบไตคู่ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน และที่พิเศษเลยด้านหน้ายังมีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 6 จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ในส่วนล้อของเขาเป็นล้ออลลอยขนาด 18 มาพร้อมกับแม็ก wide spoke ลวดลายสวยงามมากๆ ตรงกลางมีโลโก้ BMW มาให้นะคะ ถัดกันมาตรงนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ที่ตัดกับขอบประตูเป็นโครเมียมสีเงิน ซึ่งจะทำให้ตัวรถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ และตัวบอดี้ของเขาเป็นทรง SUV มาด้วยสีเทา ซึ่งสีนี้นะคะทำความสะอาดง่ายทำให้ตัวรถดูใหม่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมาด้วยระบบ Keyless Entry นั่นเองนะคะ นั่นก็คือถ้าเราพกกุญแจติดตัวไว้ เราก็สามารถถ้าเราต้องการจะล็อกรถ เราก็สามารถกดจากมือจับตรงนี้ได้เลย นี่เลยค่ะ รถก็จะล็อกอัตโนมัติแบบนี้เลย แต่ถ้าเราต้องการจะปลดล็อกรถ เราก็เพียงแค่สัมผัสเบาๆนะคะ รถก็จะเปิดออกมาได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยค่ะ มาดูกันต่อที่บอดี้ด้านหลังนะคะ รูปทรงของเขาก็ยังคงความสปอร์ต ความหรูหรานะคะ อย่างด้านบนก็จะมีครีบฉลามมาให้ ถัดกันมามีสปอยเลอร์เท่ๆมาให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะอยู่ตรงสปอยเลอร์นี้เลย ถัดกันมาตรงกลางมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ ในส่วนไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED รูปทรงคือสวยงามมากๆ การดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะมีความโค้งมนมีเหลี่ยมมีสันตอบรับกับท้ายรถได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็คันนี้นะคะมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะคะ ในส่วนของท่อไอเสียของเขาก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน ซึ่งจะทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในท้ายรถกันเลยค่ะ นี่เลยฝาท้ายของเขานะคะ เป็นแบบไฟฟ้า เราสามารถเปิดผ่านรีโมทตรงนี้ได้เลย ภายในต้องบอกเลยว่าใหม่แล้วก็สะอาดมากๆ แล้วพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นรถ SUV และความกว้างก็คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะ สามารถวางได้เยอะ วางสัมภาระได้เยอะมาก หรือว่าถ้าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ เบาะแถวที่ 2 ก็สามารถพับเก็บลงไปได้อีก เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องผู้โดยสารกันต่อเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ อย่างที่ใครๆก็ต้องรู้ว่าแบรนด์ BMW เขาขึ้นชื่อเรื่องความหรูหรานะคะ เพราะว่าวัสดุทั้งคันนะคะ เขาทำจากเกรดพรีเมียมคุณภาพสูงมากๆเลยนะคะ อย่างในส่วนเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล ซึ่งหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสีมอคค่านั่นเอง ซึ่งให้ความหรูหรามากๆเลย ตรงกลางมีรูระบายอากาศมาให้ด้วย แล้วก็มีปีกโอบกระชับมาให้นะคะ แล้วก็ยังเป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโทนสีดำที่สลับกับสีน้ำตาลเช่นกัน และยังเพิ่มความหรูหราด้วยแสงไฟ Ambient Light นะคะ ซึ่งตรงนี้จะเพิ่มความสีสันความสุนทรีได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถด้วย แล้วก็ถัดกันมาในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีหน้าจอลอยขนาดใหญ่มาให้นะคะ ซึ่งเราสามารถเข้ามาเล่น media ต่างๆ Radio มี Navigator มาให้ด้วยเป็นระบบนำทางนะคะ หรือว่าจะเข้ามาตั้งค่าของรถนะคะ โดย control ผ่านปุ่ม iDrive ตรงนี้ได้เลย หรือเราจะเข้าเมนูทางลัดตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงคอนโซลกลางนี้เลย ก็จะมี Radio Media เมนูต่างๆนะคะ มี Navigator มาให้ option ต่างๆค่ะ ซึ่งให้ความสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วด้วย แล้วก็ยังมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันเลยได้แก่โหมด Eco Comfort แล้วก็ Sport นั่นเองนะคะ มาดูกันต่อที่ในส่วนของด้านหน้าคนขับกันบ้างนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ที่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้นั่นเองนะคะ ภายในด้านหน้านะคะ ต้องบอกเลยว่าครบครันสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องเทคโนโลยี ทั้งเรื่องความหรูหราสวยงามนะคะ คันนี้นะคะจัดเต็มมากๆเลย ด้านหลังจะสวยงามเหมือนด้านหน้าไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะเขาก็ยังคงความหรูหราเหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะ ดีไซน์ของเขาก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นสีมอคค่านั่นเองมีรูระบายอากาศมาให้เช่นกัน แล้วก็เบาะของเขานะคะสามารถนั่งได้ถึง 3 ตำแหน่ง แต่ถ้านั่งไม่เต็มจำนวนตรงกลางก็สามารถดึงออกมาได้นี่เลย แบบนี้เลยเป็นที่เท้าแขนนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังเปิดออกมาได้ใส่สิ่งของได้นะคะ หรือจะวางแก้วน้ำก็สามารถวางได้ถึง 2 ตำแหน่ง แล้วก็มี ISOFIX ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ด้วย และที่สำคัญนะคะ นั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะว่าเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย แล้วก็ที่พิเศษมากๆเลยการดีไซน์ของเขานะคะ ก็ยังดีไซน์ให้สวยงามหรูหราเหมือนด้านหน้าด้วยอย่างตรงแผงประตูข้างของเขานะคะ ก็มีไฟ ambient light สีส้มเช่นกันนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะทำให้ภายในรถดูหรูหรา มีความสุนทรีเพิ่มสีสันให้กับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว รับรองได้เลยว่าถ้าใครได้มาเห็นคันจริงๆนะคะ ต้องหลงรักกับคันนี้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่มีคุณภาพสูง เป็นรถ SUV แบบครอบครัวนะคะ แล้วก็ยังให้ความหรูหราความสปอร์ต แล้วก็ความเท่นะคะ ในเรื่องสมรรถนะก็จัดเต็มมากๆเลยสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถ เข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ Open Road สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
OPENROAD THAILAND คิดถึงรถ คิดถึงเรา